รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
พี่จาดีคะพี่จาดีบอกว่าให้แพรเตรียมวัตถุดิบใกล้ตัวมาเพื่อทำเป็นขนมหวานใช่ไหมคะแต่ว่าคือที่บ้านแพรมันมีแค่นี้เองอะค่ะ
ค่ะ มีอะไรบ้างอะคะ
มันมีแค่ไข่ไก่แป้ง่อเนกประสงค์แล้วก็น้ำตาลนะคะจะทำอะไรได้อะคะ
ไข แป้งอเนกประสงค์ น้ำตาลนะคะ ถ้าอย่างนั้นพี่จะดีขอคิดก่อนนะ ไข่ไก่แป้งอเนกประสงค์น้ำตาล
อืม
อ๋อพี่จะดีนึกออกแล้วค่ะขาดแค่ผงฟูค่ะ
อืม อืม
แล้วก็กลิ่นวานิลาแล้วก็เนยค่ะสามารถทำเมนูขนมที่แบบอร่อยแล้วก็ง่ายได้ด้วยค่ะ
จริงเหรอคะ
ค่ะ
โหงั้นรีบทักทายคุณผู้ชมแล้วไปทำกันเลยค่ะ
ได้เลยค่ะ
โอเคค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ DIY Club นะคะ ซึ่งทุกคนจะรู้อยู่แล้วว่ารายการ DIY Club เนี่ยจะหยิบจับของที่มีอยู่แล้วเพื่อมา DIY ใช่ไหมคะ ซึ่งวันนี้แพรก็ได้หยิบของที่บ้านมาค่ะ เพื่อมา DIY เช่นกัน และเมนูที่เราจะทำในวันนี้คือ
วันนี้เป็นคุกกี้เนยสดค่ะสูตรนี้นะคะทำง่ายมากแล้วก็ใครที่เป็นมือใหม่ไม่เคยทำขนมเลยทำก็อร่อยแน่นอนทำทานเองก็อร่อยหรือว่าจะทำขายก็โดนค่ะอยากรู้หรือยัง
โอ้ อืม แพรต้องลองทำแล้วล่ะค่ะ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นก็เดี๋ยวไปทำกันเลยเนาะ
ได้ค่ะ โห ส่วนผสมจริงๆมีแค่นี้เองเหรอคะ
ค่ะ
โอ้ มีอะไรบ้างคะ
เดี๋ยวพี่จะดีบอกให้มีเป็นเนยเค็มค่ะ แล้วก็น้ำตาลทราย
อืม อืม
มีไข่ไก่ค่ะ
ค่ะ
แป้งอเนกประสงค์
ค่ะ
มีกลิ่นวานิลาค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ผงฟู เท่านี้เลยเราสามารถทำคุกกี้อร่อยๆได้แล้ว
อืม โอ้ลองทำเลยค่ะ
ไปลงมือทำกัน
ลองทำเลยค่ะ
ไปลงมือทำกัน พี่จะดีฝากเอาชามผสมให้พี่จะดีแล้วกันค่ะ ใช่เลย
โอ้ยวันนี้ชามน่ารักจังเลย
น่ารักมาก แล้วก็ใช้เพียงตะกร้อเลยแหละ มา อย่างแรกค่ะเราจะใส่เป็นเนยเค็มอุณหภูมิห้องค่ะ แต่ว่าอันนี้ต้องย้ำเลยนะคะ ว่าเป็นเนยเค็มอุณหภูมิห้องค่ะ ถ้าเป็นแค่เอาออกมาจากตู้เย็นแข็งๆจะใช้ไม่ได้เพราะว่าเขาจะคนไม่เข้ากัน
อืมค่ะ
นี่คือเอาออกมาประมาณสักสามสิบนาทีละ เขาก็จะแบบนิ่มแบบนี้แล้ว แต่ว่าใช้ได้แล้ว
ค่ะ แล้วถ้าเหมือนกับบางคนเนี่ยเขาเอาออกมาแล้วมันยังแข็งอยู่เอาสามารถเอาไปละลายได้ไหมคะ
เข้าไมโครเวฟจะไม่ค่อยแนะนำนะคะ เพราะว่าเข้าไมโครเวฟเนี่ยเขาจะเป็นน้ำมันพอเป็นน้ำมันเนี่ยคุกกี้ของเราเนี่ยก็จะไม่เหมือนเป็นคุกกี้กรอบและนุ่มไม่แบบกรอบๆร่วนๆแล้วจะกลายเป็นเหมือนใช้น้ำมันในการทำคุกกี้ค่ะ
อืม อ๋อค่ะ อ๋อค่ะนี่นะคะ
แล้วก็เราจะใช้เป็นตะกร้อมือเลยนี่ไม่ต้องใช้เครื่องเลยนะ
ค่ะ
ใช้เป็นตะกร้อมือแบบคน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 เงี้ยค่ะ
อืม
ให้เขาพอเป็นครีมนี่ไง พอเราใช้เนยที่เป็นอุณหภูมิห้องเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นครีมได้ง่ายขึ้น นิดเดียวเขาก็เป็นครีมแหละ พี่จะดีฝากคนไปเรื่อยๆนิดนึงนะคะ เดี๋ยวพี่จะดีใส่น้ำตาลให้
ได้ค่ะ
เนี่ยนิดเดียวเลย แล้วก็พอเริ่มเป็นครีมอะค่ะ ประมาณเท่านี้เนี่ยได้แล้ว เราจะใส่เป็นน้ำตาลทรายค่ะ พี่จะดีใส่ให้เลยนะ
ค่ะ
ปึ๊บ ลงไปได้เลย ง่ายมาก คุกกี้นี่เป็นขนมเรียกว่าตัวแรกๆเลยล่ะ ถ้าใครเป็นมือใหม่ค่ะ
อืมแนะนำเลยใช่ไหมคะว่าควรลองทำ
ใช่ค่ะลองทำเป็นคุกกี้ค่ะ เพราะว่าทำยังไงก็อร่อยแน่นอน
อืมแค่วัตถุดิบก็น้อยแล้วนะคะ
ใช่ วัตถุดิบน้อย แล้วก็ส่วนผสมวิธีการทำยิ่งง่ายเข้าไปใหญ่เลยค่ะ อ่า แล้วเดี๋ยวไปขั้นตอนต่อไป ขออนุญาต พี่จะดีช่วยคนให้ค่ะ
อืม
พอเริ่มขาวขึ้นแล้วเนาะ
ค่ะ
ตอนแรกเนยเขาจะเหลืองๆ คนไปสักพักหนึ่งเขาก็จะเริ่มขาวขึ้นค่ะ
สีเริ่มเปลี่ยนค่ะ
ได้แล้ว คราวนี้ขอเป็นไข่ไก่ค่ะ
อืม
ลงทั้งฟองได้เลย
ค่ะนี่นะคะ
ใช่ คุกกี้ใช้ไข่ฟองเดียวค่ะ ได้เลย คนนิดหน่อยพอเข้ากัน
อืม
แล้วก็กลิ่นวานิลาได้เลยค่ะ
อันนี้ใส่เท่าไหร่คะ
ใช่ ประมาณสอง หนึ่งถึงสองช้อนชาค่ะ หรือว่าถ้าเป็นบีบๆก็สอง สองบีบได้ค่ะ ใช่ สักหนึ่งครั้ง อืมได้แล้วก็คนให้เข้ากัน
อืม
นี่ไงเข้ากันง่ายมากแค่แบบนิดเดียวเขาก็เข้ากันแล้วค่ะให้ดูเนื้อว่านี่เนื้อเป็นแบบนี้
อืม
ปึ๊บปึ๊บ
ก็คือเนื้อจะแน่นๆใช่ไหมคะ
ใช่เขามีส่วนผสมหลักเป็นเนยค่ะก็จะเป็นเนื้อแน่นๆแบบนี้ใช้ได้แล้วพี่จะดีขอตะกร้อออกแล้ว
อ๋อ ค่ะ
ปึ๊บคราวนี้เราจะเปลี่ยนอุปกรณ์ที่ใช้กัน ปึ๊บเพราะว่า หรือว่าเนื้อเขาจะเป็นแบบหนักๆแบบนี้เพราะว่าส่วนผสมหลักเขาเป็นเนยค่ะ
โอ้
นี่ไงปึ๊บจะเคาะตัวตะกร้อออกค่ะแล้วก็เปลี่ยนแล้วเพราะตอนนี้ตะกร้อจะตีเขาไม่ค่อยไหวแล้ว
แน่นมากเลยนะคะ ค่ะ
ตะกร้อจะจะใช้กับการอัดอากาศให้ฟูๆค่ะแต่อันนี้ไม่ต้องจะใช้เป็นไม้พายแทน
อ๋อ
คุกกี้เราจะไม่เหมือนเค้กค่ะเค้กเราต้องใช้ตะกร้อแบบคนๆๆให้ฟู นี่ไงได้แล้วพอได้เนื้อแบบนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะร่อนส่วนผสมแห้งก็มีเป็นแป้งกับมีเป็นผงฟูค่ะ
ค่ะ
พี่ใจดีรบกวนฝากตักแป้งแล้วกันค่ะ
ได้ค่ะ
อืมก็ใส่ได้เลย ในการทำคุกกี้อะค่ะแล้ววันนี้ของใจดีเนี่ยเป็นคุกกี้กรอบเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะใช้เป็นแป้งอเนกประสงค์ค่ะแป้งในการทำขนมเนี่ยถ้าเป็นหลักๆเลยเนี่ยก็จะมีอยู่สามอย่างมีแป้งอเนกประสงค์มีแป้งเค้กค่ะแล้วก็มีเป็นแป้งขนมปังชื่อก็จะตามเขาเลยค่ะแป้งขนมปังส่วนมากก็จะไว้ทำขนมปังเพราะเนื้อเขาจะหนักหน่อยแป้งเค้กก็ตามเขาเลยค่ะก็คือส่วนมากจะเป็นเค้กส่วนแป้งอเนกประสงค์ชื่อตามเขาเหมือนกันคือเขาอเนกประสงค์ค่ะจะทำได้หลายอย่างเลย
อืม ค่ะ อืมค่ะ อืมค่ะ
จะทำเป็นคุกกี้ก็ได้ค่ะมัฟฟินก็ได้หรือว่าเขาอเนกประสงค์ไปถึงของคาวได้นะ
โอ้ค่ะ
ทำพาสต้าเส้นพาสต้าค่ะ
ค่ะ
ทำเส้นเป็นแบบลาซานญ่าอะไรพวกนี้ค่ะได้หมด้เลยเขาจะอเนกประสงค์หน่อย
โอ
นี่เราก็จะใส่ลงไปเรื่อยๆเลย
ตัวคุกกี้เนี่ยคือจะใช้แป้งเยอะหน่อยใช่ไหมคะแป้งกับเนย
ค่ะ ใช่ค่ะแป้งกับเนยเป็นส่วนผสมหลักเลยค่ะ
โอ้
ใกล้ละใกล้ละ ได้แล้วคราวนี้ก็ผงฟูค่ะ ใส่ลงได้เลย เป็นภูเขาเลยตอนนี้ หมดแล้ว
อืม
โอเค คราวนี้จะคนให้เข้ากันค่ะเราจะใช้เป็นไม้พายห้ามใส่ตะกร้อนะคะเพราะว่าจะคนไม่ไหวค่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
เป็นไม้พายคนเข้ากันก็ใช้ได้
อืม
ง่ายเนาะ
ค่ะ
นิดเดียวเลยคุกกี้จะทำง่าย
โอ้
เริ่มแบบขาวๆเริ่มเข้าไปแล้ว
ค่ะ อันนี้จะต้องใช้แรงเยอะหน่อยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ว่าเนื้อเขาจะหนักจะไม่เหมือนเค้กฟูๆที่แบบเนื้อเบาๆเนาะอันนี้จะเนื้อหนักๆคล้ายๆแบบแป้งโดเลยจะหนักมาก
ค่ะ ค่ะ
ใกล้แล้วลองไหมคะ ใกล้เข้ากันแล้วค่ะ
ได้ค่ะ เมนูนี้
<laughs>
แพรจะต้องทำให้อร่อยให้ได้แน่นอน
ได้แน่นอน
เพราะว่ามันง่ายมากๆเลยค่ะ
ใช่คนนิดเดียวเข้ากันเลย
อืม มีความหนักนะคะ
ใช่ใช่เนื้อเขาจะหนักหน่อย
อาจจะต้องใช้แรงเยอะหน่อย
อืม จะคนเข้าจนตัวแป้งขาวๆเขาหายไปหมดก็ใช้ได้เลยค่ะแล้วเดี๋ยวเรามาเช็คตัวเนื้อแป้งกัน เขาจะมีวิธีเช็คอีกนิดหน่อย ใกล้ละใกล้ละน้องแพรสู้ๆ เหลือข้างล่างนิดเดียวมันพี่จะดีช่วยตอนสุดท้าย
ค่ะ
ใกล้แล้วขอบหมดแล้ว เหลือเป็นข้างล่างนิดเดียวเลย
อืม
อืมหมดแล้วล่ะ น่ามีตรงนี้นิดนึง
ใช่ค่ะ อันนี้คือถ้าเราจะใช้ตะกร้อหรือใช้เครื่อง
หมดแล้วหมดแล้ว ค่ะ เครื่องตีจะไม่ไหวค่ะถ้าเครื่องตีเนี่ยจะมีเครื่องตีหัวที่เป็นตะขออันนั้นพอได้อยู่ค่ะแต่ว่าไม่แนะนำค่ะเป็นไม้พายธรรมดาได้เลยเพราะว่าเขาไม่ต้องการนวดให้เหนียวหรือว่า
ตีได้ไหมคะ อืม อ๋อค่ะ อืม
ไม่ต้องการตีขึ้นให้ฟูอะค่ะแค่แบบคนให้เข้ากันอย่างเงี้ยอันนี้คือได้แล้วให้ดูเนื้อว่าอันนี้คนเข้ากันได้เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราลองเช็คเนื้อกันวิธีการเช็คเนื้อก็คือเราลองจิ้มค่ะ ฟึบแล้วลองดูว่าไม่ติดนิ้วนี่ไงจิ้มปึ๊บ
อืม
แล้วปล่อยออกมาไม่ติดนิ้วอันนี้ค่ะคือคนผสมได้ที่แล้วถ้าจับปุ๊บแล้วยังติดนิ้วอยู่อะค่ะก็ยังไม่ได้เหมือนแบบตรงเนี้ยตรงเนี้ยมีติดแบบเนยๆถ้าจิ้มปุ๊บนี่ไงเขาจะติดนิ้วอันนี้คือตรงที่ไม่คนจะไม่ได้โอเคเรียบร้อยเดี๋ยวเราไป
อืมค่ะ
ใส่พิมพ์แล้วก็ไปกดใส่ถาดกันค่ะ เรียบร้อย ตอนนี้ค่ะพี่จะดีมีเป็นกระบอกกดคุกกี้ค่ะแล้วก็เนื้อคุกกี้ที่เราทำออกมาเสร็จแล้วค่ะที่เราบอกว่าเขาจะไม่ติดมือนี่ไง
อืม โอ้ไม่ติดเลยค่ะ
นี่ไงเขาจะไม่ติดมือเพราะฉะนั้นเราก็จะแบบปั้นแล้วก็กดใส่ลงไปได้เลย
อ๋อ
นี่ฟึบ นี่ก็ใส่ฟ้าบ น่ะประมาณนี้แล้วคราวนี้เราจะใช้ตัวที่กด ปึ๊บ เรียบร้อยแล้วคราวนี้ก็จะกดเลยค่ะเดี๋ยวนะที่จะดี ล็อกก่อน ขอลองกด อืมเขาจะออกมาประมาณนี้
โอ้ย
น่ารักน่ารัก แล้วก็เลือกลายได้นะคะ เขามีแบบหลายลายเลย ฟึบกดแล้วก็ยกขึ้น
อืมค่ะ
กดฟึบแล้วก็ยกขึ้น กดฟึบยกขึ้น แล้วก็ห่างๆกันนิดนึง อุ๊ย ฟึบ อ่า ได้ละ ลองไหมคะ
ลองค่ะ
ใช่พี่จะดีจับไปให้
กดตรงนี้เหรอคะ
ใช่ กดสุดเลยค่ะ ฟึบ อ่า แล้วก็ยก อ่า โอเค อ่ะ มาใหม่
อ้วน <laughs> คุกกี้แพ้อ้วนเลยค่ะ
อ้วน อ้วน อ่า เอ้ย ได้แล้ว อ่ะ อันมา อันมา โอเค มีนิดนึง มีอ้วนนิดนึง
ไม่ค่ะ ต้องการกินเยอะๆไงคะก็เลยแบบอ๋อขอตัวอ้วนๆนิดนึง
อ๋อ มีตัวอ้วนหนึ่งตัว น้องน่ารักเชียว หรือว่าเราจะเปลี่ยนลายก็ได้นะ เดี๋ยวพี่จะดีเปลี่ยนลายให้ดู ปึ๊บ เราก็จะเปลี่ยนหัวตรงนี้
ค่ะ
ตรงหัวตรงนี้ค่ะ เราสามารถเปลี่ยนลายได้
อ๋อ
ปึ๊บ แล้วก็หยิบออก
อืมค่ะ
แล้วก็เอาลายใหม่ นี่ ทับ แล้วก็ปิดเลย ปึ๊บ ได้แล้ว แล้วก็กดลายใหม่ ขอลองซ้อมข้างนอกหนึ่งทีก่อน อืม ออกแล้ว
อืม
ฟึบ
ตัวฐานนี้เราต้องทา
วาย <laughs> ค่ะ
ตัวฐานนี่คือเราต้องทาหรือว่าทำอะไรก่อนไหมคะ
ทาเนยหรือว่าทาเป็นมาการีน spray oil อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อุ๊ย มาการีนไม่ค่อยไม่แนะนำ
อืม
เอาเป็นเนยเป็น spray oil ค่ะหรือไม่ก็ทาน้ำมันธรรมดาได้เลยค่ะ
ค่ะ
จะหมดแล้ว เฮ้ย ขอเพิ่มหน่อยนะคะ คุกกี้หมด
อืม
แล้วก็ใส่เข้าไปเพิ่มแบบนี้ได้เลย ทำง่ายมากคุกกี้ หรือว่าถ้าใครไม่มีพิมพ์กดแบบนี้ค่ะ เราสามารถปั้นใส่ลงไปได้นะ ปั้นเป็นกลมๆใส่เข้าไปค่ะ
อ๋อค่ะ
แล้วบางคนก็จะใส่เป็นเม็ดมะม่วงหิมพานต์
ค่ะ
แปะอยู่ข้างบนหรือเป็นอัลมอนด์อย่างเงี้ยค่ะ ก็แล้วแต่เลย ช็อกโกแลตชิพได้เลย
อืมชอบเลยค่ะ
เกล็ดน้ำตาลถ้าเป็นเด็กๆเนี่ยชอบใส่เป็นเกล็ดแบบน้ำตาลเรนโบว์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อค่ะเป็นให้มีสีสันสวยๆอืม
ใช่ให้มีสีสันค่ะ สามารถแบบ ดัดแปลงสูตรนี้ DIY ได้เต็มที่เลยค่ะ ก็ มายังมายัง ยังไม่มา อ่า มาแล้ว
อืม
ปึ๊บ อ้าว หายไปไหนหนึ่งอัน อยู่ตรงนี้
น้องขาด
น้อง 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 เดี๋ยวประกอบนะ
น้องจะขาดไม่ได
ประกอบน้อง ประก้อบน้อง อ่า ยึบ น้อง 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 น้องนี้ชอบแบบชอบหลุด เราไปลายอื่นกันดีกว่า
เปลี่ยนลายไหมคะ
ลายอื่น ปึ๊บ แล้วก็เป็นลายนี้ละกันค่ะ
อื ม
ใส่แล้วนะ ยังไม่ได้ลองลายเลยด้วยอ่าได้เป็นวง ปึ๊บ ลองไหมคะอันนี้ง่ายอันนี้ง่ายอ่ะกดได้เลย ปึ๊บ นี่อันนี้ง่าย อ่ะอีกทีค่ะ ปึ๊บอ่ะ มาแล
อื้ ม
ว ปึ๊บ นี่อันนี้ง่ายเดี๋ยวขอเปลี่ยนอันนี้อันนี้เล็กเดี๋ยวน้องจะไหม้ถ้าชิ้นเล็กเกินไปอะค่ะไฟแรงเท่ากันแล้วเขาจะไหม้
อืมค่ะ
ค่ะอีกทีค่ะขอบคุณค่ะ อ่าตรงนี้เลย ปึ๊บโหเราได้หลายลายมากเลย โอเคอ่ะเอ๊ะ <laughs> น้องหาย มาไหมอ้าวน้องไม่อยู่
อ๋อน้องขาด
น้องไม่อยู่ไม่เป็นไรเปลี่ยนลายกันดีกว่าลายสุดท้ายละ
อืม
ปึ๊บ อันสุดท้าย <laughs> ออกมาก็น่ารักแล้ว <laughs> ยังไม่ทันกดเลยอย่าเพิ่งใจเย็นๆ เฮ้ยออกมาแล
โอ้ยน่ารัก้อันนี้น่ารัก
ว ปึ๊บฮ่าเราไหมคะเราไหมคะ นี่
อุ๊ย น้องมีนิ้ว
<laughs> อ่า อ่าอ่า
น้องจะมีนิ้วไม่ได้
อ่าอันนี้ โอเคอันนี้ ปึ๊บ
อุ๊ย
<laughs> ได้ไหมหนึ่งอันจะได้รู้จะได้รู้
น้องอ้วนและน้องอ้วน
จะได้รู้จะได้รู้โอเคค่ะอันนี้ค่ะ <laughs> เดี๋ยวเราจะเอาเข้าเตาอบกันค่ะอบที่ไฟหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าองศานะคะเป็นไฟบนกับไฟล่างค่ะเวลาเนี่ยอยู่ที่ขนาดชิ้นค่ะก็ประมาณ
น้องมีความอ้วนค่ะ
สิบถึงสิบห้า นาทีแต่ว่าถ้าน้องที่ชิ้นเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะสิบนาทีเขาก็สุกแล้วแต่ถ้าน้องที่แบบน้องชิ้นใหญ่เนี่ยอาจจะอยู่ที่สิบห้านาทีชิ้นไหนสุกก็เอาออกก่อนได้ค่ะเดี๋ยวจะเดี๋ยวเข้าเตาอบแล้วกลับมาดูกันอีกทีนึงค่ะ
อืม <laughs> ค่ะ
ไปพาน้องๆน้องกินข้าวไม่เท่ากันเลยแต่ละตัว
เปิดแล้วนะคะ
ค่ะระวังนะคะ ไป โอเคเดี๋ยวกลับมาอีกทีหนึ่ง ตอนนี้ก็สิบสองนาทีแล้วค่ะคุกกี้สุกแล้วไปดูคุกกี้กันพี่จะดีเปิดนะระวัง้นะคะ
โอ ค่ะ
ร้อนฟึบนะ
โอ้หอมมาเลย
หอมมาแล้วนี่ มาออกมากันค่ะ
อืม สวยมากเลยค่ะ
ใช่ถ้าตัวเล็กๆเนี่ยจะสุกสีเหลืองทองสวยแล้วแต่ชิ้นใหญ่เนี่ยเราสามารถแบบเก็บเขาเอาไว้ต่ออีกนิดนึงได้นะคะ
อ๋อค่ะ
นี่ถ้าแบบอย่างเงี้ยเราก็ระวังร้อนนะตรงนี้จะร้อนมากเลยค่ะ
ค่ะ
ปึ๊บ ถ้าชิ้นแบบใหญ่ๆอย่างเงี้ยค่ะเราสามารถแบบเก็บแล้วก็เอาไปอบต่อได้อีกนิดนึงส่วนชิ้นเล็กๆเนี่ยเราออกมาได้เลย
ค่ะ อืม
อีกสักสองสามนาทีอย่างเงี้ยค่ะก็ได้ละ
สีสวยมากแล้วก็หอมมากเลยนะคะ
ใช่สีแบบเหลืองทอง เราสามารถทำแบบให้เด็กๆน้องๆเล่นกันได้นะ เอามาแบบปั๊มๆแล้วก็ให้น้องๆแบบสามารถแต่งลวดลายได้ว่าช็อกโกแลตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
หรือว่าโรยเกล็ดน้ำตาลได้ ชิ้นคุณพี่ตัวใหญ่ๆต้องพักเอาไว้ก่อน <laughs> เดี๋ยวเราจะเอาเข้าเตาอบได้อีกรอบหนึ่ง อันนี้น้องนี่ได้แล้วน้อง ปึ๊บ ชิ้นใหญ่ๆ อันนี้ค่ะจะเอาเข้าเตาอบอีกสักประมาณ สองถึงสาม นาทีค่ะ เขาก็เริ่มเกรียมแล้ว เดี๋ยวเราเข้าเข้ากัน ระวังนะ โอเคเรียบร้อย
อืม น่าทานมากเลยค่ะ อันนี้คือยังร้อนไหมคะ
ค่ะ ร้อนอยู่ค่ะ ตอนแรกๆเนี่ยพออบสุกใหม่อะค่ะ คุกกี้เขาจะยังไม่ค่อยกรอบ เขาจะยังแบบยังนุ่มๆอยู่ตอนนี้ถ้าจับเขาจะยังไม่ค่อยกรอบ
อืม
แล้วก็ถ้าผ่านไปสักประมาณ ห้า นาทีจนเขาเย็นนะคะ เขาจะเดี๋ยวพี่จะดีหักให้ดูอันนึง เขายังนุ่มๆใช่หักปุ๊บแล้วเราจะไม่รู้สึกถึงความกรอบ
อ๋อ มันจะแบบ นุ่มๆค่ะ
บางคนที่ทำเป็นมือใหม่หัดทำ อบออกมาปุ๊บลองจับ เอ๊ะไม่กรอบ เข้าไปอบใหม่ ทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆจนแบบคุกกี้ไหม้
จนแบบ
ก็ยังไม่กรอบ
ค่ะ
ที่จริงเขาจะไม่กรอบค่ะ พออบใหม่ๆเนี่ยเขาจะสามารถทำอย่างนี้ได้เลย
อื
คุกกี้จะไม่กรอบค่ะ
ม
ทิ้งเอาไว้จนเย็นเขาจะกรอบเอง อันนี้เป็นคุณสมบัติของตัวคุกกี้อะค่ะ
ค่ะ
เผื่อใครเป็นมือใหม่หัดทำเนาะ แล้วก็ทำแล้วแบบ เอ้ย ทำไมบอก สิบห้า นาที สิบ นาทีก็สุกแล้วหนูทำแบบ ยี่สิบ นาทียังไม่กรอบเลย พักเอาไว้ใจเย็นๆบนตะแกรงค่ะ เย็นปุ๊บมาหักป๊อกกรอบแน่นอนค่ะ
ค่ะ งั้นเดี๋ยวแพรรอให้เย็นแล้วเดี๋ยวแพรลองชิมดีกว่าค่ะ
ค่ะ ได้เลยค่ะ ให้น้องแพรลองจับนี่ชิ้นนี้เขาจะยังไม่กรอบ เขายังเหมือนคุกกี้นิ่มอยู่ ใช่ไหม ข้างในเขาจะยังไม่ค่อยกรอบค่ะ
อืมค่ะ
พักเอาไว้ให้เย็น
อืม ไหนลองชิมสิคะ
ได้เลยค่ะ ลองเลือกเลยค่ะ
เอาอันนี้ก็ได้ค่ะ โอ้ย
ปึ้ง
โอ
ดังกรอ้บแล้วเนาะ
กรอบเลยค่ะนี่ค่ะ
เราได้ยินเสียงเขาดังกรอบแล้วเมื่อกี้ พักไว้ให้เย็นค่ะ เขาจะกรอบอยู่เลยค่ะ
นะคะ เดี๋ยวลองชิมชิ้นนี้นะคะ
ใช่พี่จะดีเขาแอบหน่อย ไม่ได้ยินเสียง พี่จะดีได้ยินเสียงดังกรึบกรึบกรึบนี่ไง
อืม
หักแล้วดูความกระแทกมือนี่ไง เขาจะกรอบเนาะ
คือจะบอกว่ารสชาติคือหอมเนยมากๆเลยค่ะ แล้วก็คือหวานแบบพอดีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
คือสูตรนี้แบบหวานแบบพอดีแล้วก็อร่อยมากกรอบมากค่ะ
ค่ะ
คือถ้าเกิดใครอยากจะทำตามเนี่ยทำตามได้ไม่ยากแน่นอน
อื
แล้วก็ใช้วัตถุดิบที่น้อยมากเลยนะคะให้เด็กๆที่บ้านทำก็ได้หรือว่ามือใหม่หัดทำขนมเนี่ยก็เอาไปฝึกทำได้ค่ะ
ม ใช่ อืม ค่ะ แล้วก็สูตรนี้ค่ะ พักให้เย็นนะคะ แล้วก็สามารถเก็บใส่ขวดโหลไว้ได้ค่ะ เก็บนานได้เป็นอาทิตย์เลยค่ะ
โอ้
ใช
เพราะว่าเอ่ออันนี้คือหนึ่งอาทิตย์หลังจากหนึ่งอาทิตย์ก็ไม่ควรจะทานแล้วหรือว่า
่ เดี๋ยวพี่จะดี หนึ่งอาทิตย์ยังได้แต่ว่าความอร่อยเขาจะลดลงเรื่อยๆค่ะแล้วก็ความกรอบเขาจะลดลงเรื่อย
อืมค่ะ อันนี้คือเพราะว่าที่เก็บได้ไม่นานมากเพราะว่าเราไม่ได้ใส่สารกันบูดใช่ไหมคะ
ๆค่ะ ใช่ไม่ได้ใส่สารกันบูด ไม่ได้ใส่อะไรเลยนี่ไง พี่จะดีใส่ให้
อืม
ใส่ขวดให้
อุ้ยใส่ขวดแล้วน่ารักมากเลยค่ะ
น่ารักเนาะ
อันนี้ถ้าเอาไปผูกโบนะคะ
ทำมีหลายๆลาย
แล้วก็นำไปเป็นของขวัญหรือว่าของฝากเนี่ย
ค่ะ
คนรับไปต้องดีใจมากๆแน่เลยค่ะ
อืม
ลองไปทำตามกันดูนะคะ
ค่ะ
โอ้ยเดี๋ยวจัดจัด
น่ารักอ่ะพี่เจนนี่ใส่ช่วยกันช่วยกัน
อันนี้ หลายลายด้วย
น่ารัก น้องๆ
หลาย ๆ ท่านอยากจะทำการตลาดเชิงรับใช่ไหมคะ วันนี้โซอี้มีเครื่องมือดีๆ มาแนะนำค่ะ เครื่องมือนี้นะคะต้องบอกว่าฟรีดีและง่ายมาก ๆ นะคะ ก็เป็นเครื่องมือที่โซอี้ใช้สอนในทุก ๆ งานสัมมนานะคะ เครื่องมือนี้ชื่อว่า Google Trends ค่ะ แน่นอนค่ะ เวลาเราทำการตลาดเชิงรับเนี่ย คนก็มักจะ search หาข้อมูลต่างๆเนี่ยบนแพลตฟอร์ม Google นะคะ สมัยก่อนอาจจะมีสนุกกระปุก Yahoo นะคะ แต่ปัจจุบันเนี่ยแพลตฟอร์มพวกนั้นเนี่ยก็ได้รับความนิยมน้อยลงไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้น Google เนี่ยก็จะมีการเก็บสถิติว่ามีคน search ค้นหาคำว่าอะไรบ้าง แล้วก็มากน้อยแค่ไหน เราจะได้รู้นะคะ เดี๋ยวจะมาดูกันว่า Google Trends เนี่ยใช้งานยังไงนะคะ วิธีการง่ายมากเลยโซอี้ก็กดเข้าไปในแอปพลิเคชัน Google Chrome สำหรับใครที่ใช้มือถือนะคะแต่ถ้าเกิดใครใช้ พี ซี ในการเปิดคุณก็สามารถ Search Google นะคะคำว่า Google Trends ได้เลยอ่ะสำหรับคนที่ใช้มือถือเนาะกดไปในแอป Google Chrome ก็ต้อง search คำว่า Google Trends เหมือนกันนะคะพอ search คำว่า Google Trends เข้าไปแล้วนะคะ ก็ให้คุณหาลิงก์เว็บไซต์นะคะที่เขียนว่า Google Trends นะคะแต่บางคนคือโซอี้ไม่เคยจำลิงก์นะ แต่บางคนอยากจะ search เป็น ยู อาร์ แอล เลยก็ได้นะคะ ยู อาร์ แอล นี้ชื่อว่า google dot co dot th slash trends ค่ะคำว่า trends เนี่ยสะกดอย่างนี้นะคะ T R E N D แล้วก็มีตัว S ด้วย trends นะคะ ก็คืออะไรที่เป็นกระแสอยู่นะคะ พอเราเข้ามาในเว็บไซต์นี้แล้วนะคะ google dot co dot th slash trends นะคะ เราก็สามารถใส่คำนั้นๆ ที่เราอยากจะรู้การค้นหาบนโลก Google มากหรือน้อยลงไปได้เลย ยกตัวอย่างเช่นโซอี้ทำธุรกิจโรงงานผลิตครีม ก็อยากจะรู้ว่าเอ๊ะคนบนโลก Google เนี่ยนะคะบนโลกทั้งหมดเนี่ยเขา search คำว่าอะไร มันมีความน่าจะเป็นเยอะมากๆเลย ถ้าเกิดเขาต้องการหาแหล่งผลิตครีม ยกตัวอย่างเช่น โรงงานรับผลิตครีม โรงงานผลิตครีมนะคะ โรงงานมี จี เอ็ม พี ผลิตครีมที่ไหนดีนะคะ โรงงานครีมมีเภสัชนะคะ โรงงานผลิตเครื่องสำอาง โรงงานรับผลิตเครื่องสำอางนะคะ โรงงานเครื่องสำอางมี จี เอ็ม พี นะคะ เริ่มต้นสร้างแบรนด์ครีมทำยังไงดี ความน่าจะเป็นเนี่ย โอ้โห มันมีแบบ ยี่สิบสามสิบ คำ เรา list ออกมาให้หมดค่ะ เอาคำพวกนี้ค่ะ ไปใส่ใน Google Trends นะคะ แล้วกราฟมันจะขึ้นบอกคุณเลยค่ะ ว่าคน search ค้นหาคำไหนเนี่ยมากที่สุดนะคะ ซึ่งเราสามารถดูจากการ search ทั้งโลก หรือว่าจะดูเป็นประเทศทีละประเทศก็ได้ หรือจะดูเฉพาะจังหวัดที่เราอยู่ก็ได้ เผื่อคุณอยากจะขายแค่คนในจังหวัดนะคะ การเปรียบเทียบเนี่ยเครื่องมือ Google Trends เนี่ยมันดีมากๆเลย เราสามารถด้วยคำที่เขาเป็น Trends เนาะ เราสามารถดูการค้นหาเมื่อ หนึ่ง ชั่วโมงที่ผ่านมาก็ได้นะคะ หรือ หนึ่ง ปีที่ผ่านมาหรือ ห้า ปีที่ผ่านมาระยะเวลาเนี่ยเลือกได้หมดเลย แล้วมันจะบอก เทรนด์ในการค้นหาจริงๆนะคะ อย่างเทรนด์พวกโรงแรมที่พักที่ท่องเที่ยว ถ้าคุณไปใส่ใน Google Trend ตอนเนี้ยคุณจะเห็นกราฟเนี่ยมันเป็นแอ่งกระทะ คือมันหายไปอ่ะช่วงโควิดที่มันเกิดขึ้นน่ะนะคะ ว่าคนเนี่ยไม่ค้นหาเรื่องนี้เลยนะ แต่ถ้าเกิดคุณไป search คำว่าเลขเด็ด <laughs> หวยดังอะไรประมาณเนี้ยกราฟมันจะเป็นฟันปลาขึ้นมาอย่างนี้เลย วันที่หนึ่งวันที่สิบหกวันที่หนึ่งวันที่สิบหกนะคะ หรือคุณดูการค้นหาในไทย เช่นคำว่าดูดวงฟรี โอ้โห กราฟนี่พุ่งนะสูงมากหรือกู้เงินอะไรก็ตามแต่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราเอามา match ให้ตรงกับธุรกิจของเรา ยกตัวอย่างเช่น <laughs> กำลังพูดถึงเรื่องโรงงานผลิตครีมใช่ไหมซึ่งเอา keyword คือความน่าจะเป็นพวกนั้นอะมาโยนใส่โยนใส่ในเครื่องมือนี้ โอ้โห รู้เลยค่ะว่าคนส่วนใหญ่อะ search คำว่าโรงงานผลิตครีม ไม่ใช่โรงงานรับผลิตครีมนะคะ พอโซอี้ได้ keyword คำนี้มา อย่างที่บอกเอาไปใส่ไว้ในแพลตฟอร์มออนไลน์ทุกแพลตฟอร์ม ยกตัวอย่างเช่น Facebook ใส่ไว้ในชื่อ Facebook เลยนะคะ ไลน์ เนี่ยเอาไปใส่ไว้ในชื่อ ไลน์ Instagram เอาไปใส่ในชื่อ Instagram หรือถ้าเรามีเว็บไซต์ เราก็สามารถเอา keyword เนี่ยไปวางในเว็บไซต์ของเรานะคะ เขียนบทความเขาเรียกว่าการทำ เอส อี โอ นั่นเอง ทำให้เว็บไซต์เราเนี่ยติด Search Engine ของ Google เมื่อมีคน Search คำนั้นๆค่ะ เห็นไหมคะ ประโยชน์ของ Google Trends นะคะ ฟรี ดี และง่าย ไม่เพียงแค่นั้นนะ เรายังสามารถรู้ตำแหน่งที่ตั้งของคนที่ค้นหาได้ด้วย สมมุติเราดูการค้นหาในไทยทั้งหมดนะคะ เขาก็จะบอกมาว่าคนค้นหามากหรือน้อยนะคะ แต่เราก็สามารถดูได้ว่าจังหวัดไหนที่มีการค้นหาสูงสุดอันดับหนึ่ง ยกตัวอย่างเช่น กรุงเทพ อันดับสอง ขอนแก่น อันดับสาม นครปฐม อะไรก็เป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นนี่เป็นอีกเครื่องมือหนึ่งที่สามารถช่วยคุณทำการตลาดเชิงรับได้ค่ะ Google Trends ค่ะ
สำหรับครั้งหน้านะคะ จะมีไอเดีย DIY อะไรเด็ดๆโดนๆเนี่ยอย่าลืมติดตามนะคะจะกี่เมนูขนมหวานก็ทำตามได้ไม่ยากค่ะ กับ DIY Club ของเราค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบา
บายค่ะ
ย
น่ารัก
โอ้ยอันนี้น่ารัก
เนาะเนี่ยผูกโบเราไปให้ใคร วันพิเศษอะไรอย่างเงี้ย
วันวาเลนไท
วาเลนไทน์ถูกถูกถูกผูกโบติดหัวใจโอ้ยให้ใครก็รักก็หลง
น์ อืม สำหรับครั้งหน้านะคะ จะมีไอเดียอะไรเด็ดๆโดนๆอีกเนี่ยอย่าลืมติดตามนะคะ เพราะว่ารายการ DIY Club ของเราเนี่ยจะมีเมนูหวานหวาน โอเค
ไม่ไหน
สี่สาม
พร้อมเค้กเยอะ
ไป พร้อมสี่สามสอง
พี่จะดีคะ พี่จะดีบอกว่าให้แพรเตรียมวัตถุดิบใกล้ตัวมาเพื่อจะทำเป็นขนมหวานใช่ไหมคะ
อืมค่ะ
ค่ะ โอเค
สี่สามสอง
พี่จะดีคะ พี่จะดีบอกว่าให้แพรเตรียมวัตถุดิบใกล้ตัวมาเพื่อจะทำเป็นขนมหวานใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ โอเค
สี่สามสอง
พี่จะดีคะ พี่จะดีบอกว่าให้แพรเตรียมวัตถุดิบใกล้ตัวมาเพื่อทำเป็นขนมหวานใช่ไหมคะ แต่ว่าคือที่บ้านแพรมันมีแค่นี้เองอะค่ะ
ค่ะ มีอะไรบ้างอะคะ
มันมีแค่ไข่ไก่ แป้งอเนกประสงค์ แล้วก็น้ำตาล